สะออนเขาเจ้าได้เห็ดปวกเด้พี่น้องเอ้ยอยากไปหาได้เฮ็ดแนวใดเนาะบัดนี้ อยากคุยกับปานนี้ คุยก็อยากเลี้ยงคุยก็หิวคนก็หิวเอาลงไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมากินข้าวเช้านำกันเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลงมาสู่พ่อมินี่กินแต่ว่าทีมงานสร้างงานเพิ่น กินมาแต่เฮือนเพิ่นน่ะ ซึ่งเพิ่นพากันได้เห็ดปวก ตาสะอ่อนเนาะ ถ้าพ่อมินี่ก่อน มาเลย กินข้าวเช้านำกัน
กินอยู่ใช้ได้เลย
อันนี้แหละ
นี่อยู่นี่เงียบมานอนก่อนแล้ว
กินอยู่บนนอนแล้วนะมันเสาะกลางมุ้งกินโลด นอนเพิ่นก็ได้ เฮละโงกหมอจัง เฮละโงกหมอจัง ตกแตก กาใส่พี่ ใส่เรนู ได้เรนูอะไร หนึ่งดอกแค่พี่น้องว่ามีหยังลายดอก หนึ่งดอกแค่จ้าแล้วก็ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตบัดความ ปิ้งปลา ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ม่วงสุกแจ่วเนาะมีหยังลายแจ่วปลาแดกแจ่วมะนาว มากินข้าวเช้านำกัน
ไปพี่น้องมา เสร็จจุดๆเหมือนกันลูก
มาเด้อจ้า จ้า
ตัวน้องมึงเอาบ้านนั้นมันบ่ได้อันนั้นมาบ่ ฮะ
บ่ติ เขาเมื่อบัดนี้คำ
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องทุกคน เด้อสร้างเด้อกินข้าวเด้อ แล้วกินข้าวบ่ได้บ่
ใช่เห็นอยู่ขวดน่ะ
กัดกันบ่ได้ มันเครียดแต่คำมันฮ้อนเครียดแล้วมันกัดกัน
ฮ้อนที่ไหนลมดี
หมดแล้วว่าเพิ่นกันมา สวยๆมา
ว่านนี้เราไปว่าเล็กน้อย <laughs> ว่าพื้นสร้างก่อนพี่น้อง ว่านี่เรามาเราคิดว่าเล็กน้อยของเราบ่ได้เปิดหน้าเด้ เลยใครกินนะ จกออกทำจะกิน
มาได้เพิ่มมาแล้ว
เห็นเขาก็ เห็น
ทางกล่องนะจ๊ะ
ต้มน้ำไม้อัน เอาให้ แม่เบาไก่จ้า เปิดเอาให้นอบักใหญ่แบกมาแล้วจนสิบ่ได้ คมเลย
ผม กลัวฮะ ต้มปุจุด
แกแล้ว มันคมลมเค็ม
เค็ม
มันเข้าเนื้อเอาเนาะ ลูกออกมาเอง มันเหลือเลย ลูกออกเลย
เผ็ดได้เลย
เกะอยู่ตั้งเหรอ กินดอกแค่ดอก น้อยก็มันใหญ่แล้วมันบ่อยากจืดเด้
เอาไปยังห้อนพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาลงมากินอยู่ทงอยู่ท่าพี่น้องเอ้ยมันนี่อยู่เถียงนาหน่อย กลางทุ่งนา
กินปิ้งปลาอยู่ตัว
อยากกินแล้ว
ย่าไปให้เพาะ
ไปกับไพ่หน่อย
ไปคนเดียว
มาหน่อยไหม
มาเลย
เปิดก็
ที่มานั่งกลางเลย
ห้องก็เจออยู่คือไปขึ้นมาทางหลังมันน้อยไป
มีเจ้าหินแล้ว หินเปิด
เห็น มันน้อย
หินมันสิพ่อ ก็สั่งว่า
เฮ้ยมันนี่บ่
บ่แล้วสมมุติว่าเทมันบ่พอดอกหิน
นี่ที่เราเถอะ
เด็กเนาะ
ยังเนาะ
กันได้เนี่ย
เดี๋ยวว่ากินแล้วจะดอกห้องก็เจออยู่
เอาเขา
เด็กกิโลจิจิจิ เมื่อวานมาซอยจุ
ซอยซอย
ว่าเฮ็ด
โทรหาแล้วไพ่บ่ติด แต่เราก็บ่ตอบ
มาบ่มาก็บ่ฮู้เลยว่า
นี่ต่อว่าก็เฮ็ดงาน จะเฮ็ดอยู่ใส่
เอาประมาณอีกเท่าไหร่ดินบล็อกนะ
มันเรืออะไร เรื่องที่ก้อนหาก้อน
เนี่ยก็ไล่ของตัวก่อแล้วเนี่ย เป็นสามก่อนบ่
ข้างหน้าว่าจะเอาซ้ำก่อน
อะไรเป็น บวก
ก็เป็นห้อมๆนี่ก็แต่ว่าก่อนกว้าง
ไหน
ๆห้องมันนี่นะ
ดีแม่ตาย
ทีนะ
เฮ็ดพอบ่ได้บ่ เฮ็ดพอ
ได้เอาไปหา บ้านไหนได้ มันดอกอ่ะ
เป็นงกออก
อ๋อ
ออกก็ออกเป็นบางหม่องบางหม่อง
มันเคยออกแต่หัวปีบ่
เพราะหม่องมีไปตอง ไปตองมาจิกอุ่นเนาะ ไปมันตายมันก็เบื่อ
ตอนไหนจะไป
เยอะแล้ว
ไปบ่ได้มาบ่
ปลาคอ
เห็นบ่
จะไปดึกมาเลย ปลาหวยยังก็
พี่น้อง ตัวกระจึกนะยังอยู่
เห็นแล้ว
อืม
เห็น
กล้องคนตกมาเราสิไปลัดอีกแต่มาเรียนไปก็บ่ได้
อ่า เพื่อให้หน้า มาดูประกอบก็ได้ ต้องเบิ่งข่าวนั่นในหน้าคือ
ปานกะเลย
ไปแล้ว มัน
หรือวานเอาหรือบ่ได้ดำ
ดำหน้าเมียดำ หน้าไม่เท่า ว่าแล้ว
อืม
ป้าไปออกแล้วฝนตกตลอด
เข้าในเรื่องเอาดีแล้ววะ เขาว่าอยู่
ของขาดต้องก็ขาดนะขาดไปต้ม
ลอย
ฝนก็ตกตลอดบาด
อืม
ดินกันแหน่มันไม่ออกนั่นหนัก
ตุกกะดำ
ดำกับดำหน้าเจ้าของหน้าเมีย นี่ ออกเลย เอาแค่มา สองห่างแล้วมันไม่ออก
อันนี้เนาะยาย
เอ้ยจำมองบ่ ว่านเขาของน้ำ มีฝุ่นน้ำ
มันวิทย์ยามว่านบ่ มันวิทย์ยามว่านน่ะไปจัก
ยังเหมือนเดิมมันยัง ไปหอนจนแปด
ก็ดีจริงๆเนาะเฮ้ย
แต่ว่ามันหนักมันที่มันบอกขาย
อืมมีน้ำแล้ว
มันต้อง เอาไงคือ
อ๋อ
ของโจ้เนี่ยมันดินทรายว่านอย่างแต่เดือนหกเดือนหาเดือนหก เดือนหาต่อเดือนหก พอมีน้ำ ไหลลงไปเลย มันพูดแล้วโอ้ย วิทย์วัด
ไงแล้วไปเนาะ
นะ
ตัวอื่น
แล้วว่าเขาทางขึ้นไป
บ่ว่าก็คักเรื่องของเขาออกอยู่
แบบ เขาว่าเขาทางขึ้นไปสองเลย ทางไปทาง
นะคำนวณนะ
ดูเขาว่าเลยแต่บุญให้บอกเขา งามเลยแต่ มันพี่เลย
อืม
ใส่ปุ๋ยไปเนี่ยฝนตกมามันก็โอ้ย
ใช่มันไปแต่เฮิง
ผัดจวกแล้วเนาะ
หน้ากระเบิดแค่นั้นเนาะ
เด็กกี่มันไปชวนมันเนี่ย เขาเบิกไปข้างหน้าไปวางเขา
อืมลองชวนมันเก่านะบ่
เขาว่ามันบ้านแต่ว่าปีหรือเปล่า
อืม อืม
คนมาตกให้เขาขึ้นเนี่ยใส่ปุ๋ยมันวิทย์ก็แบบ
ไม่ขาดกันเนาะ
มันเข่ามันขึ้นวิทย์หยาหยามันขึ้นไม่ได้
ป้า
ช่วงหยาเพิ่งขึ้นเข่าเขามันงามก่อน
ทีมงานไว้คอยไปเลย ทั้งกล้วยทั้งโม
แม่งวัวควายหมู
เนี่ยคือเรียกมันยังก่อนของ
เออว่าลำบากยากแล้วมัน
หมู มันแรงหรือว่าเดือน
แบบเพลง
เล่นคือไอ้ทำเวลา
ทำเวลาได้สมมูอันนี้ มันคุณนะ
แม่มันก็เลยชอบไปเรื่อง
แม่มันยังมาแรงมาได้ไป
จะเดือนที่จะขาย
บอกเมื่อไรจะสิขายได้ไหม
ประมาณวันที่10 ถัดอาหารที่ฮอด
โลอะไรอยู่ ราคาดีป่ะ
วันที่2
หาเจ็ดพัน
ราคา
ฮะ
หา17
หาเจ็ดพัน
มันยังกี่
พอมันยังสิ
เจ็บ เกือบร้อยเนาะ80กว่าบาทป่ะ
80ไป คันเลท63 62 90 เลย
เงินมันขึ้นนี่มัน คือว่าเงินมันขึ้นเขาอยู่หา
อืม
ก็64 มีปั๊มน้ำมัน60เอาไปซื้อเอาเงินบาทไปซื้อลูก
ก็สิ
ปกติแต่60เนี่ย
อืม บอกใครไป เอาเห็ดปวกบ่ยังมาเห็นอยู่
นี่อันอยู่ดีเลย ใคร
มีค่าลูก
มันของข้าวลูก
เมียมาเลย
เออ
ดีว่า เออมาแล้ว
กับปูนในพิษมีพ่ออยู่หรอกเนาะ
ไป อืม โอ้เรื่อง
โอเคพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเลย